ลุงครับปฏิปทาของปู่นงสมัยก่อนเป็นยังไงบ้างครับลุงฮะปฏิปทาที่ลุงเคยเอาน้ำเอาข้าวไปถวายท่านถ้าเป็นพระไม่พูดเนี่ยหรือครับลุงจริงไหมฮะ
คนไหนเหรอ
หลวงปู่นงเนี่ยเป็นคนไม่เป็นพระที่ไม่ค่อยรับแขกใช่ไหมฮะปู่นง เท่าที่ผมสืบมา
ไม่ได้เอาข้าวอะไรไปให้ท่านนะท่านจะ
อ้าวลุงก็จะเอาปิ่นโตไปถวายไหมฮะ
อันนั้นหลวงปู่เขียว
ปู่เขียวต้นเถาเหรอครับ
ปู่เขียวต้นเถาที่อ้ยู่กุฏิของปู่ทอง
โอ ท่านสร้างอะไรไปบ้างครับลุงปู่เขียวต้นเถาเท่าที่ลุงรู้
ไม่มีนะเครื่องรางของขลังไม่ได้ไอ้ชัดไอ้ลูกอมเนี่ย
หมากทุย
หมากทุยน่ะ
ลุงไปช่วยเขาทำเหรอครับ ทำเยอะไหมครับลุงสมัยก่อน
มันก็เป็นทลายทลายอะนะ
ท่านทำแบบหลวงปู่ทองเลยเหรอครับ
ไม่รู้ท่านอีกละ
แล้วลุงได้มาไหมสมัยก่อน
ได้ก็หายหมดอ่ะ
ไม่หวงนะลุงสมัยก่อน
ลูกศิษย์หลวงปู่โพธิ์น่ะ
ครับ
กำลังเนี้ยเหลืออยู่3 คน
ครับผม
มีลุง
ครับ
แล้วมีอาจารย์บรรชัย
ครับ
แล้วก็ชื่อเปีย
ครับ
แต่ก่อนนี้มันจบจากที่นี่ไปอยู่วัดราชโกษาแล้วไปสอบได้ ขับเรือบินนะเป็นเรือบิน
ครับ
แล้วมาลาออกไปขับเรือบินพาณิชย์
ครับผม
ตอนนี้มันไปอยู่ที่เกาะสมุยไปทำรีสอร์ทอยู่นะ
โอ
เนี่ยเหลืออยู่ 3 คนที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่โพธิ์รุ่นสุดท้ายเลย
้ ครับ
ก่อนที่ลุง ของลุงจะมาเนี่ย ลุงยังเทกระโถนนวดท่านหลวงปู่โพธิ์เนี่ย
ลุงสมัยก่อนวัดราชโยธาเนี่ยไม่คนมันเงียบสงบมากใช่ไหมฮะลุง
3 คนเนี่ย เงียบมาก
ไม่มี
ได้ยินแต่เสียงนกฮูก กลางคืนน่ะแวกแวกแวก
โอ้โห ญาติโยมจะไม่เต็มขนาดนี้
ไม่มี วัดก็ไม่มีแล้วปล่อยโล่งหมด
ครับ ลุงครับงานวัดราชโยธานี้เริ่มจัดมาตั้งแต่ตอนไหนครับลุงครับงานวัดอ่ะ เท่าที่ลุงจำความได้ เริ่มจัดตั้งแต่ตอนไหนงานประจำปีงานอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่มาจัดติดต่อกันเนี่ยมันรุ่นมหาเนี่ยมั้ง
รุ่นมหาไหนฮะ
เนี่ยมหาอำนาจเนี่ย
อ๋อผมนึกว่าจัดมาตั้งแต่รุ่นลุงนะ
แต่ก่อนมันก็มีนะมีนานๆปีเว้นไป
สมัยก่อนไม่มี
2-3 ปีจะมีสักทีนึง
อ๋อ
นานๆจะมีสักทีนึง
ครับผม อ๋อนานๆจะมีครั้งใช่ไหมฮะ
นานปี
อ๋องานวัดแปลว่าเพิ่งมาทำตอนมหาอำนาจนี้
ที่มหาอำนาจมาเป็น
อ๋อเข้าใจแล้วครับอ๋ออย่างนี้นี่เอง